สวัสดีครับวันนี้นะครับทุกคนนะครับ อยู่กับผม Bossaพาเพลินกันอีกแล้วนั่นเองนะฮะก็วันนี้ ทุกคนอาจจะเห็นฉากแบบนี้อีกแล้วนะฮะก็ทุกคนก็คงเดาแล้วแหละเอ้ามารีวิวอุปกรณ์เครื่องเกมมารีวิวเก้าอี้หรือเปล่าหรือมารีวิวคอมมาหรือเปล่าก็คือไม่ใช่นะฮะสิ่งที่ผมจะมาเล่าวันนี้นะครับก็คือ ตัวนี้เลยฮะ เครื่องดูดฝุ่น ก็ทุกคนอาจจะคงสงสัยว่าแหละว่าเอาทำไมอยู่ดีๆมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นก็สำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับเอางี้ดีกว่าเล่าจากดูดี้ดีกว่าก็คือทุกคนจำได้ไหมฮะที่คลิปก่อนเนี่ยผมได้ทำการสร้างบ้านให้ดูดี้ไปนะครับก็ย้อนไปดูคลิปได้นะไม่นานมานี้เอง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะฮะก็สำหรับ ตอนที่เราสร้างมาปั๊บมาใหม่ๆปั๊บคือไม่มีปัญหาอะไรเลยสวยงามมากฮะแต่ข้อที่ติดมาก็คือ บางทีเนี่ยดูดี้เนี่ยมันไม่ได้ขี้ในห้องน้ำนะฮะมันก็จะไปขี้ตามพื้นที่อยู่ในบ้านของมันบ้างแล้วบางทีเนี่ยดูดี้เนี่ยก็ไปกินน้ำแล้วก็เลอะมาแล้วก็มีขี้เปียกซึ่งขี้เปียกเนี่ยอันนี้เราเอาไว้ทีหลัง ก็สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือตัวขี้ก้อนแข็งๆครับเวลาดูดี้ขี้เสร็จปั๊บมันจะเตะไปมาแล้วแบบ ขี้มันจะกระเด็นไปมาเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราทำความสะอาดกรงเนี่ยเราจะต้องยกมันขึ้นมาแล้วกว่าจะกวาดเสร็จโอ้โหลำบากมากครับผมนะฮะก็เลยได้ทำการซื้อตัวนี้มานี่ฮะเป็นเครื่องดูดฝุ่นฮะราคาถูกครับราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ฮะก็สำหรับที่ผมซื้อเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มานะก็เอาไว้ดูดตัวขี้ดูดี้เฉพาะโดยเฉพาะนะไม่ได้เอาไปดูดอย่างอื่นนะฮะอย่างเช่นแบบเอ้ยเราไปดูดที่ดูดี้เราไปดูดบนโต๊ะอาหารเศษอาหารอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้ผมบอกเตือนไว้ก่อนเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยผมซื้อเฉพาะเจาะจงนะครับมาเพื่อดูดขี้ดูดี้โดยเฉพาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อมาจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบง่ายๆ easy easy นะครับก็ตรงนี้นะฮะอย่าสงสัยนะตรงนี้นะคะคือที่ชาร์จครับ นี่ สายก็จะยาวประมาณนี้ฮะไม่ยาวมากตัวสายนะครับก็จะเป็นเหมือนสายชาร์จโทรศัพท์เลย แล้วก็ตัวชาร์จนะฮะจะเป็นระบบชาร์จอย่างนี้ฮะ นี่เห็นไหมจะเชื่อมกับตัวนี้ฮะนี่ตรงตูดมันก็จะมีรูอยู่นี่เห็นไหม ฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวดูดกลิ่นออกนะครับเวลาเราถืออย่างนี้เราดูดมามันก็จะเข้าหน้าตัวเองนะคะสำหรับคนที่เอามาดูดขี้กระต่ายสำหรับตัวนี้นะฮะสามารถถอดได้ด้วยอย่างนี้เลยนี่เราจะทำการบิดนิดนึงนะฮะแล้วก็ถอดออกมาแล้วเวลาใส่ก็จะใส่เข้าไปนะฮะนี่เลยแล้วก็บิดกลับมาปึ๊บมันก็จะล็อกนี้แล้วนะฮะตัวนี้ถอดไม่ได้ครับตัวสีแดงเราจะดึงออกมาอย่างนี้นี่เราก็จะเอาออกมาล้างได้สำหรับตัวนี้นะฮะนี่ผมก็แอบใช้ไปแล้วนิดนึงนะมันอาจจะเละๆนิดนึงนะนี่ ตรงรูตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมคือถ้าเกิดว่าเราดูดมันเข้ามาใช่ไหมเราเทอย่างนี้ฮะมันจะไม่ออกเนาะมันจะไม่หลุดแต่ถ้าเกิดว่าเราดูดเข้ามานี่เห็นไหมมันจะมีตัววาล์วนะฮะ อยู่อย่างนี้นะฮะ ก็เอาไว้แบบเวลาเราเทอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ออกเนาะ เราก็เวลาเราถอดก็จะเทของก็ถอดออกมาแล้วก็เทอย่างนี้นะครับโอเคฮะตัวต่อไปเลยนี่ ตัวนี้ฮะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ถ้าเกิดว่ามาดูดขี้กระต่ายต้องร้องบ่อยมากฮะนี่ตัวนี้เลยจะเป็นตัวกรองฮะ เป็นตัวกรองเล็กๆน้อยๆฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น นี่เลยแผ่นกรองนะฮะ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้แหละเห็นไหมนี่ ทีนี้นะฮะเราก็จะใส่กลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ ชึบอ่ะ ชึบอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออโอเคฮะอ่ะวิธีเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะฮะเราเปิดกดค้างไว้เลย อ่ะ อันนี้คือเปิดแล้วนะฮะ เห็นไหมเปิดแล้วแล้วเวลาจะปิดนะฮะ เวลาจะปิดให้กดเครื่องนี้ปุ๊บรอบหนึ่งนะฮะจะเปิดนะฮะกดค้างจะปิดกดครั้งเดียวฮะถ้าเกิดว่าเวลาเปิดแล้วคนเพิ่งซื้อมากด อ้าวทำไมมันไม่เปิดล่ะสรุปนะฮะตอนแรกผมก็งงสุดสุดท้ายนะฮะต้องกดค้างครับอันนี้คือผมนับในใจเองนะประมาณห้าวิฮะโอเคฮะก็สำหรับเครื่องดูดฝุ่นนะฮะที่ผมซื้อมาก็คือเหตุการณ์นี้แหละถ้าเกิดว่าทุกคนจำได้นะฮะแต่ก่อนคือดูดี้เนี่ยจะดูดขังไว้ในกรงนะครับแล้วก็จะเป็นแบบถาดอึใหญ่ๆเลยแล้วเวลายกเนี่ยจะลำบากมากเลยมันใหญ่มากนะฮะแต่มันก็จะอยู่ในนั้นนะฮะขี้ก็จะไม่ค่อยกระเด็นออกมาแต่พอเราเปลี่ยนบ้านเราก็ต้องมา แบบว่าเก็บขี้มันก็จะลำบากมากครับแล้วก็สำหรับตัวนี้นะฮะ ผมไปซื้อที่ห้างมานะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ผมจะพยายามหาลิงก์แล้วก็เอามาแปะใต้คลิปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไปสู่ ห้าพัน ซับกันด้วยนะครับมาได้ครึ่งทางนะฮะจาก สี่พัน ซับนะครับไปกันแล้วครับบ๊ายบาย